สวัสดีนะคะ วันนี้เรามา กินนะคะ มะม่วงกวนนะคะ ตากแห้งพี่สาวทำมาให้ก็ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ที่ทำมะม่วงกวนของชอบมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ หวานอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะนี่หวานอร่อยนะคะมะม่วงกวนนะคะ แล้วก็ผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะบะหมี่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผัดนะคะปลาหมึกนะคะ เอามาทานกันได้เลยนะจ๊ะ ก็ จะหมดไหมเนี่ยเนี่ยมันเยอะนะคะสงสัยจะไม่หมดนะ เดี๋ยวขอแบ่งครึ่งมาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เยอะนะคะ นี่นะคะ แม่อร่อย ปานชะนีนะจ๊ะเนี่ย นี่เลยนะคะเซนเซนนะ มีทั้งมะม่วงกวน อันดับแรกมะม่วงกวนนะคะ อันนี้เราก็ทานไปก่อนเนาะ นี่นะคะ มาทานกันได้เลยจ้านี่นะคะ อืม กินคู่กับม่วงกวนนะคะ โรยด้วยพริกไก่นะคะ พริกไก่ อืม เยอะใส่ใส่ซีอิ๊วด้วยนะคะ ตอนผัดนะคะมีคลิปตอนผัดด้วยนะคะ เดี๋ยวไปถ่าย อันนี้คลิปตอนกินนะคะ อืมอร่อยมาก นี่อีกอกไก่นะคะ นี่อกไก่ อกไก่จ้ากับปลาหมึกนะคะปลาหมึกสด อร่อยอร่อยจ้ะแล้วหกเลยจ้ะ อร่อยอร่อยใส่ผักคะน้า มีอกไก่นุ่มๆนะคะ นุ่มๆเลยจ้ะเดี๋ยวไม่ไม่เห็นใช่ไหมคะเดี๋ยวมา อ๋อ อืมอร่อย อร่อยอย่าบอกใครแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยว เอะใจเออเรามีก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มีเส้น อยู่ที่บ้านแล้วก็ผัดทานเลย จะได้อิ่มท้อง นี่นะคะเส้นนุ่มๆเลยนะจ๊ะทานได้เลยนะคะ ผักคะน้าเป็น ต้นเล็กค่ะ ไม่ใช่ผักคะน้าต้นใหญ่นะต้นเล็กมันจะ ไม่เหนียว มันจะกรอบ อร่อย อืม ชิมไม่พูดไม่จานะคะเพราะความอร่อยมันก็ไม่พูดไม่จาเลยจ้ะ นี่ไหมคะ หวานมากอร่อยมากเลยเนี่ย มะม่วงกวนลองกินดูนะคะ จะบอกรสชาติ อร่อยค่ะ อร่อยแล้วอร่อยอีก อืม นุ่มค่ะ กินต่อ ใส่ปลาหมึกด้วยนะคะไม่รู้เป็นเนี่ยปลาหมึกนะคะ ใส่อกไก่กับปลาหมึก นี่จะมีสองคลิปนะคลิปตอนผัดหนึ่งคลิป คลิปตอนทานนี่ค่ะ คลิปหนึ่ง อร่อยเกินคาด นี่อร่อยมากๆนะคะมันใส่นี่นุ่มๆนะคะก็จานมันใหญ่ใช่ไหมคะ กลัวคลิปมันจะยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะได้ทานต่อให้หมดนี่ด้วยคงจะไม่หมดละค่ะแต่อร่อยถ้าว่าทำ คอมเมนต์ของเพื่อนนะคะดูคอมเมนต์หรือทำ คอมเมนต์ให้เนี่ยค่ะเพลินเลยค่ะคอมเมนต์ได้เยอะมากนะคะ ดูคลิปยาวนะคะ เราดูคลิปยาวนะคะไม่ใช่ดูคลิปสั้นๆนะคะ เลยโฆษณาแล้วนะคะแล้วเราก็ดูคลิปนะคะถ้าเป็นอย่าง สาม สี่ ห้า นาทีนะคะก็เราก็จะเข้าได้หลายคลิปถ้าเป็นสิบนาทีเราก็ดูให้จบถ้าครึ่งชั่วโมงเราก็ลดเหลือสิบนาทีนะคะ เพราะว่ามันยาวแต่ว่าโฆษณาอะไรไม่ขาดแน่นอนนะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ